เฮ้ยไอ้เหี้ยถ้าสมมติว่าผีเนี่ยเขาใส่ชุดขาวตัวมันลอยใช่ป่ะ ถ้ามึงก้มลงไปข้างล่างเนี่ย มึงเห็นปะวะ มึงเห็นอะไรมึงจะถามอะไรกูไอ้ไนท์ มึงมึงอยากให้กูพูดอย่างนั้นจริงเหรอ ไอ้ไนท์มึง sexual harassment นะถ้ามึงพูดออกมาไม่กูสงสัยไงคือมึงบอกว่าผีอ่ะขามันลอยใช่ป่ะแต่แต่แต่ข้างบนยังอยู่ใช่ป่ะกระโปรงยังอยู่ ซึ่งมึงบอกเข่ามันขาดใช่ป่ะไอ้ตรงนั้นน่ะมันอยู่เลยขามันไงมึงก้มลงไปมึง มันเห็นป่ะ มึงพูดออกมามึงพูดออกมาให้กูได้ยินแล้วกูจะตอบว่าเห็นหรือไม่เห็น เห็นผีอ่ะ มึงเป็นคนอย่างนี้ไง กูสงสัยไง นึกออกปะ มึง sexual harassment ผีอ่ะไอ้เหี้ยกูขอโทษเพราะมึงเป็นอย่างนี้ไงมึงถึงไม่เห็นผีผีที่ไหนมันจะอยากให้มึงมาเห็นนะเขามีความรู้สึกนะเว้ย อ๋ออย่างนี้เหรอคือผีกลัวกลัวความของคน ใช่ผีเขากลัวความของคนถ้าหมายความว่าถ้าเรามีความมากกว่าความกลัว ผีจะกลัวเรามากกว่าที่เราจะกลัวผี ไม่ใช่แค่ผีจะกลัวมึงมากกว่าที่มึงกลัวผีกูก็กลัวมึงเหมือนกัน